อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงหรือ
เป็นแก๊กตลกนะฮะ
อ่า
อันนั้นนะฮะ
อ่าแต่คนเขาไม่ได้
ไม่ให้จริงเหรอพี่
โอ้ย
ให้จริงใช่ไหม
ไม่ไหวนะฮะมันเยอะจนเกินไปนะครับผมต่อเดือนเนี่ย
เออ
เออ
หลายแสนโอ้โหเป็นล้านๆเลยนะฮะ
เออ
เออ
อืม
เป็นแค่มุกตลกนะ
ปกติ
แต่ภรรยา
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
เชื่อไปแล้วหรือเปล่าภรรยาเชื่อไปแล้วหรือเปล่า
อะไรฮะ เมียเองก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
เอาฟังภาษาไทยไม่ค่อยกระจ่าง
ตั๊กเองก็คิดมาเองใช่ฮะ
เออ
เออ
ใช่คิดแล้วก็โพสต์เองใช่ครับผมใช่
เออเขายังไม่เห็นโพสต์ใช่ไหมพี่เขายังไม่เห็นโพสต์
อะไรนะฮะ เห็น
อืม
เออ
แต่ก็อ่านไม่ออกหรอกครับผมใช่ครับ
แปลไม่ออก เออแล้วถ้ามีคนแปลให้เขาล่ะ
อะไรฮะ
ถ้ามีคนแปลให้เขา
เขาเองก็น่าจะมีความสุขนะฮะแต่ว่าคือชีวิตจริงๆเนี่ยเขาเองก็ได้ไปทั้งหมดอยู่แล้วนะใช่ใช่
อ่า
เออทุกอย่างคือให้เมีย
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ครับผม
เออ
ทุกอย่างนะฮะเป็นของเขาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
หัวใจของผมด้วยก็เป็นของเขา
นี
ครับผ่มไม่สามารถจะไปมองใครได้อีกแล้วจริงๆเลยฮะ
เออ
เออ
จริงๆครับสวยมากเลยนะคุณเนี่ย
เดือน
เอ้ยเมื่อกี้ให้ภรรยาอยู่
ครับหยอกฮะหยอกฮะ
เออ
เดือนละล้านไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่า
ครับผม ไม่ไหวแล้วครับผมใช่ฮะ
แต่ 500,000 นี่คือจริงใช่ไหมครึ่งแสน
อะไรนะฮะ
ครึ่งแสนนี่คือจริง
อุ้ยครึ่งแสน
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านก็คือจริง
อ๋อไม่หรอกฮะไม่
อืม
ครับผมก็คือแบบว่า
อ๋อ
ให้ได้เท่าที่ไหวแล้วกัน
อ่
เออแสดง
ใช่ครับผม
า
ว่าปกติเมียเราคือกลุ่มบัญชีทั้งหมด
ไม่ฮะ
อืม
แต่
ไหนบอกให้ทุกอย่างให้เมีย
แหมพี่มันก็ต้องมีการแบบ
กักไว้บ้าง
อ่า
แบบนักคอมอ่ะ
อ่
อ่า
ก็ต้องเผื่อ
า
ซ่อน
เ
บ้าง
เออ
ราจะไปซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ฮะ
อาทิเช่นซื้ออะไรคะพี่ตั๊ก
อะไรฮะก็
ซื้ออะไรอาทิ
อ่ะซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เออ ความสุขของเราคืออะไรคะพี่
เสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
โอ้โหเฉียบขาดเลยวันนี้ตอบคำถามนี่
เออ
จริงๆเขาช่วยเราเก็บเงินไหมพี่ตัก
พลิ้วมากเลย ขำอะไรตากล้องฮะ รู้ๆกันอยู่นะ
อ่า
ทำเป็นขำทำเป็นขำโถ
เออ
หัวอกเดียวกันนะฮะ
อ่า
เมียส่วนใหญ่เมียเขาแบบ
อะไรฮะ
บังคับเราแบบว่ากุมชีวิตเราไหมเมียเรา
มีอะไรฮะ ส่วนมากเขาก็เริ่มจะดุ
เริ่มดุแล้ว
อืม
ขึ้นนะฮะ
ดุเพราะว่าเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่า
ดุขึ้น
เออ
เดี๋ยวนี้เพราะเขาชอบมาอำกันเรื่องว่าเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ใช่แล้วเขาก็มาถาม
เออ
อยู่อะไรมันเรื่องจริงนะหมาอยู่ที่อยู่ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย มันคือมุกครับเมียจ๋า
เออ
อ่า
เป็นเรื่องแล้วก็คิดเป็นจริงเป็นจังไปแล้วใช่
เออ ต้องเคลียร์กันหนักเลยไหม
แล้วยิ่งคุณมาถามผมแบบนี้อีกอ่ะ
อ่
อ่า
กลับบ้านกันยากแล้วล่ะ
า
เนี่ยอาเองก็ดูข่าวเนี่ยหลายช่องหลายสำนักเลยอ่ะ
อ่า
เออ
ขามอ่ะตะกล้องขาม
ปกตินี่เราเคลียร์ยังไงเราเคลียร์แล้วเขาเชื่อเราไหมเวลาเราเคลียร์เขา
อะไรฮะ ก็คือส่วนใหญ่เลยนะผมเองก็ จะวางตัวดีมากกว่า
อ่า
ใช่เสร็จงานก็จะตรงดิ่งกลับบ้านแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ไปเช็คดู
ทำไมเขา มีนักข่าวไม่เชื่อ
อ้าวคุณ
เออ เออ
<laughs> เสร็จงานเสร็จปุ๊บผมก็ต้องกลับไปที่บ้านแล้วใช่กลับไปกอดลูกกลับไปกอดเมีย
อืม เออ ปึ๊บพอเมียหลับ
และเช็ค อ่ะถ้าเมียหลับก็ค่อยว่ากัน
<laughs> เออ
เช็คให้ดีๆครับผม
ได้ค่ะ
ครับ
อ่าแต่ปกติ
เออรักเมียแค่ไหนคะพี่
โอ้ยรักที่สุดครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เราเนี่ยได้เลือกแล้ว
อ่า
อ่า
ค่ะ
ใช่ครอบครัวอื่นเนี่ยเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อย
อืม
ทะเลาะกัน นั่นนู่นนั่นนี่
เออ
ของผมโชคดีมากครับ
เป็นยังไง
เราทะเลาะกันทุกวันครับผม
เออ
ก็คือเอาให้สม่ำเสมอ
เป็นโปร มันรส
ครับ
เออ
แบบโปรแบบนี้เลยฮะ
อ่า
เออ
ใช่ฮะ
อืม
ครับ เป็นโปรครับผม
อาจจะมีแคมเปญอะไรแกล้งเมียอีกไหมคะ
อืม
อะไรฮะ
มีแคมเปญแกล้งเมียไหมคะคิดไว้
โอ้โหเยอะมากเลย
เออ
สิ่งที่มันอยู่ในหัวเนี่ยเพราะว่าคือ เวลาที่เราอะ
อืม
ได้ไปแกล้งเขาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยมีความสุขมาก
อืม ค่ะ
มีความสุขที่สุดในชีวิต
เออ
เออ
แต่ว่าเมียเนี่ยห้ามมารู้พล็อตนะ
อืม
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าผมเนี่ยจะไปหล่อหัวตัวเอง
อืม อืม
หลอกหัว
หล่อหัวตัวเองฮะเป็นหน้าของผม
เออ
เออ
แล้วก็ยัดอยู่ในตู้เย็น
อ๋
อ๋อ
แล้วก็ใส่เลือดใส่นั่นใส่นี่อะไรเงี้ย
อ อ่า
เออ
เราเองก็ไม่กล้าทำ
เพราะว่า
อืมเพราะว่า
อ้าวกลัวมันจะขอเลิกอะดิ
<laughs> อ้าว กลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอาจจะช็อกตายได้
อ๋
อ๋อ
บางทีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะชอบแกล้ง
อ
เออ
เราชอบ
อืม
ให้เขามาด่าเรา
เอา
จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยแบบ
อืม มีความสุข
แฮปปี้
มันฟินมาก
ฟิน
เออ
สารในร่างกายเนี่ยมันจะหลั่งออกมา
อืมมาเต็มที่
อ่า
ใช่เพราะเรานั้นโรคจิต
เออ
เรามีความสุขมาก
คือเสพติดการคำด่าเมีย
ก็ด่า
อะไรฮะ
เสพติดคำด่าเมีย
ให้เมียได้มาด่าเรา
เออแต่เมียด่าได้คนเดียวใช่ไหมคะ
เออ
อะไรฮะ
เมียด่าได้คนเดียว
ทุกคนก็ด่าได้หมดแล้วครับผม
อ่าพร้อมห้า
เออ
สบายๆครับผม
สี่สาม
คำด่าติดปากเขา
อ๋อเชิญเลยครับผม
รอ
คำด่าติดปากของเขานี่คืออะไรที่เขาชอบด่าเรา
อะไรฮะ ที่เขาจะชอบพูดนะใช่สิไม่เหมือนเดิมแล้วไง
อืม
อ่า
สมัยก่อนก็บอกว่าล้างอายแล้วไงเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วห่รอล้างอายไง
อา เออพอเรารับคำนี้มาเราก็รู้
ไม่ต้องพูดเมีย
เออ
รู้ๆกันอยู่เนี่ยเมียจ๋า
เออ
เออ
14 ปีแล้วไงฮะใช่ครับผม
อืม
อืม
เติม
14 ปีที่ผมอยู่กับความทุกข์ทรมาน ความสุขฮะ
เออ
ใช่ครับตอนนี้ชีวิตก็ดีครับผมใช่ครับมีครอบครัว
น้องบิลลี่เป็นไงบ้างพี่
ที่น่ารักโอ้ยน้องบิลีฟเลยฮะอุ้ยเก่งเก่งเก่ง
อืม
เล่นเซิร์ฟ
สเก็ต
สเก็ต
เก่งมาก
เออ
activity นี่คือเขาจะเก่งจริงๆเลยฮะเด็กคนนี้นะ
อืม
น้องบิลีฟนะกิจกรรม adventure เนี่ยจะเก่งมากๆเลยฮะเล่นเซิร์ฟนะฮะน้องเรียนแค่ประมาณ3 เดือนเนี่ย
อืม
เล่นได้แล้ว
จ้ะ
อ่า
แต่ว่าเรื่องการเรียนนี่น้องเองก็เก่งไม่แพ้กัน
เออ
เออ
เคยไปถามกับลูก
ค่ะว่า
ถามกับลูกว่า บิลีฟจ๋า10 ลบ 5เหลือเท่าไหร่
อืม อ่า
ถามกับลูกนะ
ค่ะ
10 ลบ 5นะลูกนะ
เออ
เหลือเท่าไหร่คะ10 10 minus 5 ลบ 5
อ่า
50ค่ะป๊าป๊า
เออ
ผมประทับใจมาก
สบายใจแล้ว
ผมสบายใจแล้วผมรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เอา
เออ
มีอนาคต
ตัวรอดได้แน่ๆ ใช่ฮะจะ7 ขวบแล้วด้วย
เออ
เออ
อ่ะพี่อยากถามเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนิดนึงอันตรายตอนนี้มันหลายคนมันมีข่าวมาทุกวันเนาะเรา
ครับ
protect ลูกยังไงบ้างถ้าลูกไปเล่น
คือ เราเองก็ถามกับเมีย
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เมียผมเนี่ยจะต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา
อ่า
เลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยเราเองก็ถามกับเมียว่าเฮ้ยยูทำไมถึงปล่อยให้ลูกเนี่ยไปเล่น กิจกรรมอย่างเงี้ยอันตรายอันตรายแบบเนี้ย
เออ extreme
ใช่ extreme เพราะว่าน้องเองเนี่ยเขาจะเล่นเยอะมากๆทั้งเซิร์ฟสเก็ต
ค่ะ อืม
สเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดเอยและน้องเองก็จะล้มบ่อยมาก
อืม อืม
ล้มแล้วแผลนี่คือจะเต็มตัวเลยฮะตอนเนี้ย
ค่ะ
เมียบอกมาคำหนึ่งผมเองก็ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกชอบ
อืม
ปล่อยลูกเขาเล่น
เออ
ใช่ให้เขาได้มีความสุขครับผมใช่ครับครับผม
เออ ก็เลยเราก็เลยยอม
ปล่อยฮะใช่ฮะทุกวันนี้ผมก็เลยปล่อยฮะ
ปล่อยเลยหาอะไรกินเองไม่ต้องดูแล
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วฮะทุกวันนี้ลูกกับเมียก็ออกจากบ้านไปแล้ว
ปล่อยไปเลย
ผมก็ปล่อยไปแล้ว
<laughs> เออ
ใช่ฮะใช่ครับ
เอ้ยเราก็ไม่มีภาระเลยเนาะก็สบายขึ้นเยอะ
อะไรฮะ มีภาระเนี่ยแหละ
ตัวเบา
ครับผมได้ครับ